โรงเรียนนารีนุกูลในขบวนแห่เทียนโค้งสุดท้ายก่อนวันจริงเป็นการซ้อมที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นทั้งนักดนตรีและนักแสดงล้วนตั้งใจอยากให้ผู้ชมได้เห็นสิ่งใหม่ๆในขบวนนารีนุกูลปีนี้และสิ่งที่ทำให้เราประหลาดใจมากกับนารีนุกูลในปีนี้ก็คือเขามาในแนวเล่าเรื่องมีเซตขบวนหน้าเป็นผู้ที่เล่าเรื่องและขบวนหลังช่วยร้อยเรื่องตามคำร้องจนขบวนเป็นหนึ่งเดียว
โอ้หนอสุภเลิกนอแม่นเบิกฟ้า เจ็ดสิบสองพรรษา มิ่งมหาแห่งมงคลการทุกสถานของ
ปีนี้ก็จะจะปรับใหม่นิดนึงค่ะก็คือเป็นการเล่าเรื่องเล่าเรื่องตำนานนะคะชื่อชื่อชุดการแสดงก็คือฟ้อนถวายเทิดไท้เจ็ดสิบสองพรรษา สืบศรัทธาตำนานเมืองอุบลเป็นการเล่าเรื่องตำนานของเมืองอุบลนะคะ รูปแบบการนำเสนอก็จะคงความอ่อนหวานแล้วก็ เริ่มมาด้วยความสนุกสนานต่อด้วยลำเพลินของเมืองอุบลค่ะ
ยืนยาวนานพระผู้บานพระไทยพองแผ้วเกษมยิ่งนับอนันต์มิ่งขวัญปวงชนไทย
แม้จะมีการปรับเปลี่ยนจนโชว์แปลกตาแต่สิ่งที่ยังคงเดิมเมื่อได้เห็นก็คือริ้วขบวนที่เรียบร้อยการแปรแถวที่เป็นเอกลักษณ์ความอ่อนหวานของน้องๆนักแสดงสมเป็นกุลสตรีนารีนุกูล
ตีน้อมจอมไทยด้วยภักดี พระบารมีคุ้มไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
จากโจทย์ตำนานเล่าเรื่องเมืองอุบลกับการประสานท่วงทำนองตังหวายบ้านเจียดสู่การรังสรรค์ดนตรีที่แปลกสุดเท่าที่นารีนุกูลเคยทำมาคือการนำเครื่องดนตรีของวงโยธวาทิตมาผสมผสานจนเกิดเป็นกิมมิคในเรื่องของดนตรี
สำหรับดนตรีนารีปีนี้นะครับเป็นมิติใหม่ ใหม่เลยนะครับปีนี้ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์นะครับของชาวอุบลของเรานะครับวันนี้ที่จะได้เจอของนารีนะครับเป็นรูปแบบของดนตรีร่วมสมัยนะครับซึ่งมีดนตรีสากลเข้ามาผสมกับวงโปงลางพื้นบ้านของเรานะครับ
ปีนี้ก็นารีนุกูลได้เอาลายตังหวายครับเป็นตังหวายทางอุบลคือเอกเอกเป็นลายเอกลักษณ์ทางอุบลครับมาผสมใส่ลายทำนองเปินเวินและลำเพลินครับผมแล้วก็มีพญาเป็นภาษาไทย อยู่ท่อนข้างหน้าครับผม ดนตรีมีความแปลกใหม่ มีคอร์ดที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีโน้ตที่อาจจะไม่เหมือนใคร แต่ว่าฟังแล้วลื่นหูครับผม
ผู้เปิ้นเวิน ผู้บ่าวก็มีแต่ผู้เปิ้นเวิน ผู้บ่าวก็มีแต่ผู้เปิ้นเวินสูงยาวจันทันเป็นตาฮักตาแพง
อีกไม่กี่อึดใจเราจะได้เห็นการแสดงของนารีนุกูลที่ร่วมสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว เด็กๆทุกคนและคณะครูจะได้แสดงออกถึงความภาคภูมิใจในการเป็นสายเลือดนักปราชญ์เมืองอุบล
ค่ะก็คือจะรวมนักเรียนชั้นม หก และน้องๆในชุมนุมนาฏศิลป์ค่ะในการฝึกซ้อมปีนี้แล้วก็การซ้อมนะคะจะซ้อมเป็นเวลา เช้าแล้วก็ตอนเย็นก่อนกลับบ้านค่ะแล้วก็ซ้อมค่อนข้างที่จะหนักในช่วงอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะฝากรบกวน พี่ๆนานาป้าๆนะคะมาดูพวกเราโรงเรียนนารีนุกูลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ปีนี้นะคะขบวนของโรงเรียนนารีนุกูลนะคะเราได้รับส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนนะคะก็จะมี ในส่วนของวัดบูรพาที่ให้การสนับสนุนแล้วก็คณะครูและบุคลากรในโรงเรียนนารีนุกูลที่เราร่วมแรงร่วมใจฝึกนักเรียนรวมถึงนักเรียน นารีนุกูลทุกๆคนนะคะที่ร่วมเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนนักเรียนในขบวนก็อยากให้ ปีนี้นะคะทุกท่านได้มาให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมผลงานของโรงเรียนนารีนุกูลค่ะ
ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แฟนคลับนารีนุกูลเตรียมเกาะขอบถนนสายเทียนส่งเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆถือเป็นรางวัลตอบแทนความทุ่มเทกับการสืบสานงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวอุบลเพื่อศักดิ์ศรีชาวอุบลต้นตำรับแห่เทียนที่ยิ่งใหญ่เมืองเทียนเมืองธรรมงามล้ำเมืองสี่แสง